นะคะ
ในในวันนี้เราเรามาอ่านหนังสือกัน เราเอาหนังสือมาเยอะแยะเลย ไหนขอดูหน่อยสิ ว้าว หนังสือน่าสนุกจังเลย เฮ้ย หนังสือเราหายไปไหนเนี่ย ก็เราวางตรงนี้นี่นา ต้องมีคนขโมยไปแน่ๆเลย เดี๋ยวเราไปหาหนังสือกัน อย่างนั้นไปตามหาหนังสือกันดีกว่า อืมอืม
พวกเราคนธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา ตื่นเช้ามาทำงาน ทำงานทุกวัน ตกเย็นกลับบ้าน พักผ่อนเข้านอน ไม่เดือดร้อนเราคนธรรมดา อยู่ในเมืองธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา ไม่มีเรื่องหันษาเหมือนเดิมทุกวัน เช้าเย็นก็เหมือนกัน ทุกวันเหมือนกัน เมืองนี้เมืองฉัน เมืองธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา
พระราชาค่ะพระราชา แย่แล้วค่ะแย่แล้ว นั่นนั่นนั่นเสียงอะไรอ่ะนกนกยักษ์ตัวใหญ่มันมาอยู่แล้วค่ะ น่ากลัวมากเลยใช่ใช่ใช่ค่ะมันมานู่นแล้ว หยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะ ไม่อย่างนั้นจะโดนมวยไทย อย่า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 มันยังไม่หยุ เลย ถ้าอย่างนั้นพวกเราวิ่ง
ท่านเจ้าเมืองค่ะท่านเจ้าเมือง เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ฮ่านกยักษ์ตัวใหญ่
ไม่ใช่ค่ะ พวกเราเอง
ฮ่าตกใจหมดเลย นึกว่าจะโดนกินซะแล้ว ขอโทษทีนะ ที่ทำให้ตกใจ เจ้านกยักษ์นั่ง บินมาก่อกวนตั้งสามวันแล้ว
ไม่ใช่นกยักษ์หรอกค่ะ เขาเรียกว่าเครื่องบิน
เจ้ารู้ได้ไง
จริงๆแล้วนกยักษ์นั่นไม่ทำอะไรใครหรอก หนูอ่านจากหนังสือไงคะ และหนังสือที่หายไปของหนูเนี่ย ก็มีภาพเครื่องบินอยู่หลายลำ
หนังอะไรนะ
หนังสือค่ะ
ข้าไม่รู้จัก รู้จักแต่หนังคน รู้จักแต่หนังไก่ แล้วก็หนังวัว
ถ้าท่านเจ้าเมืองอยากเห็นแล้วก็ ช่วยหนูตามหาหนังสือสิคะ
เอาล่ะ ในเมื่อพวกเธอกำลังเดือดร้อน ฉันจะช่วยตามหาหนังสือ เรียกทุกคนในหมู่บ้าน ออกมาให้หมด โอ้ พวกเรามารวมกัน ช่วยกันระดมพล มีเรื่องเดือดร้อนให้ช่วยกันคิด คิด คิด คิดด้วยกันทุกคน คือมีใครเห็นหนังสือเจ็ดเล่มของพวกเราบ้างไหมคะ
เราไม่รู้ เราไม่เห็น เราไม่เป็นสักอย่าง เราไม่เคยเราไม่เข้าใจ
หยุด เฮ้ย น่าเบื่อจริงๆเลย ฉัน ฉันจะทนไม่ได้แล้วนะ ทำไมเมืองนี้ถึงไม่รู้อะไรกันเลย ไม่มีชีวิตชีวา ไม่สนใจอะไรบ้างเลย อ้าว ทำไมหมู่บ้านเราเหลือแค่นี้ ไหนเช็คชื่อหน่อยสิ หมู่บ้านเหี่ยวเฉา
มาค่ะ
หมู่บ้านแห้งเหี่ยว
มาค่ะ
หมู่บ้านสกตาย เอ๊ะ นี่ชาวหมู่บ้านสกตายหายไปไหน
ไม่รู้ค่ะ
ทำไมไม่เข้ามาประชุม
เอออาจจะนั่งสักกระตายอยู่ค่ะ
เจ้าไปตามมาซีสิ
ได้ค่ะ เอ๊ะ นั่น วันนี้เรามีความสุขอย่างที่เราไม่เคยเป็น ไม่เหงาเป็น ว่าเล่นไม่สักกันตายเช่นวันวาน ลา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  ต้นไม้เขียวกว่าทุกวัน ดอกไม้สีสันสดใส พระอาทิตย์ส่องแสงรำไร อบอุ่นหัวใจเบิกบาน วันนี้เรามีความสุขแบ่งปันความสุขให้กัน ยิ้มแย้มทั้งเธอและฉันสุขสันต์ในเมืองใหม่ของเรา ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
ทำไมเมืองธรรมดาของฉัน ถึงเป็นอย่างนี้ ปกติหมู่บ้านเจ้าจะนั่งสกตายนี่นา
พวกเราไม่ใช่ชาวหมู่บ้านสกตายอีกต่อไปแล้ว พวกเราเปลี่ยนชื่อหมู่บ้านใหม่ เป็นหมู่บ้านสุขสันต์ เพราะหมู่บ้านพวกเรามีแต่ความสุข จริงเหรอ และทำยังไงเราถึงจะมีความสุข ฉันขอไปอยู่หมู่บ้านของเธอด้วยได้ไหม จริงด้วยจริงด้วยขอพวกเราไปอยู่ด้วยนะ
นี่ฉันยังสอบสวนไม่เสร็จเลยนะ อยู่ดีๆ เจ้าจะมาเปลี่ยนเมืองธรรมดาของฉัน ให้เป็นแบบนี้ได้ยังไงกัน ใครเป็นคนคิด บอกมา
เอาไปเอาไปค้นไปค้นไปอ่าน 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 เอาไปเอาไปค้นไปค้นไปอ่าน
เอ๊ะนั่นมันหนังสือของหนูนี่นา
พวกเจ้าไปเอาหนังสือนั่นมา
ได้ค่ะ
ไหนดูสิ หน้าตาหนังสือ ก็น่ารักดีนะ
ไม่ใช่ค่ะหนังสืออยู่ในมือเด็กต่างหากค่ะ
นี่เหรอหนังสือ สิ่งที่ทำให้หมู่บ้านสกตาย กลายเป็นหมู่บ้านสุขสันต์และทำให้เมืองของฉันเปลี่ยนไป
หลังจากที่เด็กน้อยทั้งสามคนเอาหนังสือให้พวกเราได้อ่าน หมู่บ้านเราก็เปลี่ยนไป มีความสุขกันมากขึ้น แต่มันก็ดีไม่ใช่หรอคะ พระราชา ต่อจากนี้ไป ชาวเมืองทุกคนรวมทั้งพระราชา จะมีแต่ความสุข นี่เป็นผ้าคลุมที่ฉันทำมา โดยอ่านวิธีทำจากหนังสือ ขอมอบให้พระราชาด้วยความรักค่ะ
โหดีอย่างนี้เอง งั้นข้าจะตั้งชื่อเมืองใหม่ ว่าชื่อเมืองสดใส
มีหลายอย่างบนโลกใบใหญ่ ที่เรายังไม่ค่อยเข้าใจ อยากรู้จังคำตอบอยู่ไหน ใครนะใครจะช่วยบอกเรา
นั่นอะไรลอยอยู่บนฟ้า
อ๋อเพื่อนจ๋าเขาเรียกเครื่องบิน แล้วเครื่องบินบินอยู่ได้ไง มีเครื่องยนต์อันใหญ่ใหญ่ อยู่ข้างในนั้น
ทำไมโลกนี้มีกลางคืนกลางวัน
ก็เพราะพระจันทร์พระอาทิตย์หมุนไป
ทำไมเธอรู้เรื่องราวตั้งมากมาย
ก็เพราะหนังสือไง หนังสือบอกมา มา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 อ่านกันให้สนุก มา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 อ่านแล้วมีความสุข มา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 อ่านได้ทุกเวลา มาเป็นหนูน้อยนักอ่านกับตาวิเศษ
ท่องไปในโลกนิทาน โลกความฝันที่เราเข้าไปได้ นิทานสนุก นิทานสอนใจ เราอ่านกันได้ไม่มีเบื่อเลย
ฉันชอบเจ้าหญิงใส่รองเท้าแก้ว
ฉันชอบเจ้าแมว ที่ตัวสีฟ้า
มังกรพ่นไฟบินอยู่บนหลังคา
เมืองของพระราชาใต้ท้องทะเล
เด็กเลี้ยงแกะชอบพูดโกหก
เจ้าหมูสกปรกไม่ยอมอาบน้ำ
ทุกสิ่งเป็นได้อยู่ในโลกนิทาน
ในโลกนิทาน
แค่เปิดหนังสืออ่าน
เปิดหนังสืออ่าน
นิทานเป็นเพื่อนเธอ
มามามาอ่านกันให้สนุก มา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 อ่านแล้วมีความสุข มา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 อ่านได้ทุกเวลา มาเป็นหนูน้อยนักอ่านกับตาวิเศษ
หนังสือเป็นเพื่อนคอยเตือนหัวใจ ให้เราห่วงใยกันและกัน สิ่งแวดล้อมเป็นของเธอและฉัน หนังสือสร้างสรรค์โลกให้สวยงาม
ปิดน้ำปิดไฟ ทำไมต้องปิด ลองคิดสักนิดก็จะได้ใช้นานๆไง และเศษขยะทิ้งรวมกันได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ต้องแยกทิ้งให้ถูกถัง รีไซเคิลคำนี้ฟังคุ้นหู ใครๆก็รู้คือนำกลับมาใช้ใหม่ สิ่งแวดล้อมที่ดี นั้นเป็นยังไง นั้นเป็นยังไง ก็ในหนังสือบอกไว้ หาอ่านกันได้เลย
มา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 อ่านกันให้สนุก มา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 อ่านแล้วมีความสุข มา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 อ่านได้ทุกเวลามาเป็นหนูน้อยนักอ่านให้ตาวิเศษ มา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 อ่านกันให้สนุก มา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 อ่านแล้วมีความสุข มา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 อ่านได้ทุกเวลา มาเป็นหนูน้อยนักอ่านกับตาวิเศษ
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ